สะพานโกลเด้นเกตคือหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่ถูกพังซ้ำแล้วซ้ำอีกในภาพยนตร์ฮอลลีวูดหลายเรื่องครับ แต่ในชีวิตจริงมันมีความแข็งแรงอย่างน่าทึ่ง ย้อนกลับไปในวันที่ 24 พฤษภาคม ปี 1987 ได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีของสะพานโกลเด้นเกตที่ถูกจัดโดยบุคคล 5 คนที่เรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มเพื่อนสะพานโกลเด้นเกตหรือ Friends of the Golden Gate Bridge พวกเขาคาดว่าจะมีผู้คนมาร่วมงานประมาณ 80,000 คนครับ แต่สุดท้ายกลับมีผู้คนมาร่วมงานมากถึง 800,000 คน และถูกขนานนามว่าเป็นเหตุการณ์ที่วุ่นวายที่สุดในประวัติศาสตร์ของพื้นที่ Area Bay โดยไม่มีใครเป็นอะไรเลย ในงานดังกล่าวมีผู้คนประมาณ 300,000 คนที่ร่วมกันเดินข้ามสะพานพร้อมกัน มีรายงานว่าสะพานเกิดทรุดตัวลงอย่างเห็นได้ชัดครับ แต่ทีมวิศวกรได้ออกมาเปิดเผยภายหลังว่าไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้น เนื่องจากสะพานได้รับการออกแบบให้มีความยืดหยุ่นภายใต้น้ำหนักที่กดทับลงมามหาศาล วินสตัน มอนโกเมอรี ผู้รับเหมาที่รับผิดชอบงานฉาบปูนและทาสีในซานฟรานซิสโกกล่าวว่า ผมติดอยู่ท่ามกลางฝูงชนและไม่สามารถขยับไปไหนได้นานถึง 2 ชั่วโมง ผมจำได้ว่าคุยกับภรรยาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะเกิดหายนะครั้งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 20 ถ้าเกิดสะพานถล่มลงมา สะพานโกลเด้นเกตที่มีน้ำหนักถึง 419,000 ตันได้ส่งเสียงครวญครางและแกว่งไปมาเหมือนกับแผ่นไม้เก่าๆที่วางพาดอยู่บนคูน้ำ มีผู้คนเมาจนต้องอาเจียนใส่รองเท้าตัวเอง ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่น่ากลัวขึ้น ก็มีบางคนที่ตัดสินใจโยนจักรยานและรถเข็นเด็กลงจากสะพานเพื่อลดน้ำหนักมหาศาลที่สะพานต้องแบกรับเอาไว้ครับ